จับหนึ่งได้สองก่อนโชว์สวีทศรีริต้าหวานจนแอฟนั้นทนไม่ไหวเข้ามาแซวแล้วล่ะค่ะจุ๊บหนึ่งได้ถึงสองจากไฮโซกรโชว์สวีทภรรยาศรีริต้าร่องเรือสุดโรแมนติกกลางทะเลกระบี่พร้อมทั้งเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆรัวๆทำเอาคนโสดนั้นตายเรียบเลยล่ะค่ะหมดขึ้นเต็มอินสตาแกรมของนักธุรกิจสุดฮอตอย่างกรณรงค์เดชและภรรยาสาวอย่างศรีริต้าเจนเซนมากค่ะเพราะว่าทั้งคู่มักขยันสาดความหวานกันแบบถี่ยิบแถมไม่นานมานี้เพิ่งประกาศข่าวดีมี baby ตัวน้อยๆตอนนี้อายุครรภ์เกือบ 5 เดือนแล้วค่ะแถมดีกรีความสวีทนั้นเพิ่มขึ้นทุกวันล่าสุดไฮโซกรควงศรีริต้าและลูกน้อยในครรภ์ไปพักผ่อนสูดบรรยากาศที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่แต่ไม่พลาดโพสต์โมเมนต์สุดสวีทค่ะที่ทำเอาคนโสดตายเรียบในขณะที่ล่องเรือหรูว่าที่คุณพ่อกรเขาก็หันมาจุ๊บที่ท้องภรรยาศรีริต้าทีหนึ่งแต่ยังไม่ทันหายใจคอจุ๊บเบิ้ลรอบที่2ก็แล้วกันค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าคุณแม่ในวงการทั้งหลายทนไม่ไหวเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยละค่ะอย่างแม่แอฟทักษอรเองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักใบเตยสุธีวันเองก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นข้อความที่ว่า enjoy your trip นะคะ sis นาตาลีเจรวนนท์เองก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าน่ารักและฮาน่าทัศนาวลัยเองก็คอมเมนต์ว่า so cute เช่นเดียวกันค่ะแถมในขณะที่ร่องเรือทั้งคู่ยังโชคดีแบบสุดๆเพราะมีโอกาสได้เจอฉลามวาฬสัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์เป็นตัวชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของสภาพพื้นที่และออกมาหากินในพื้นที่แนวชายฝั่งภายในอ่าวใกล้กับเกาะห้องที่ทั้งคู่ล่องเรือกันอยู่แบบใกล้ชิดด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ว่าที่คุณแม่เองขอสลัดลุคหวานๆหันมาโชว์หุ่นแซ่บและท้องป่องๆน้อยๆกับชุดว่ายน้ำสีเขียวมะนาวจี๊ดขัดกับสีผิวขาวๆแถมยังลงแคปชั่นหยอกสามีว่าถ้าพี่เป็นทะเลน้องคงเป็นปลาเกเรที่ขาดทะเลไม่ได้โอ้โหงานนี้สามีก่อนก็ไม่พลาดที่จะหยอกกลับค่ะบอกว่าทะเลที่มีคลื่นยังไม่สดชื่นเท่ามีน้องด้านแฟนคลับทนความสวีทของทั้งคู่ไม่ไหวขอต่อแคปชั่นอีกว่าทันใดนั้นปลากลายสภาพเป็นปลาวาฬทันทีทะเลก็สีชมพูบางก็บอกว่าพ่อกับแม่จีบกันอยู่นะจ๊ะเจ้าศรีริต้าถึงกับเขินหนักแท็กอีโมจิเขินๆไปหาสามีเลยล่ะค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าหวานกันน่ารักจริงๆแฟนคลับก็รอชมแล้วแหละค่ะว่าหนูน้อยที่จะลืมตามาดูโลกนั้นจะน่ารักขนาดไหนอีกไม่นานนี้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนค่ะ